ทุกคนเรามีอะไรจะอวดอีกแล้วทายมาเห็นแบบนี้นี่เมืองไหนทุกคนนี่นี่นี่ดูสิ มีความเป็นวัดเป็นศูนย์การค้าสถานีรถไฟ ขอนแก่นถ้าเกิดถนนมิตรภาพทุกคนรู้จักตลาดต้นตาลไหมหลายคนถ้าเกิดมาตลาดต้นตาลจะตกใจในความสวยงามอย่างที่เราบอกเราชอบมากมี เค เอฟ ซี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะนั่งวิวสวยสบายๆแล้วเดินมาพรสามก็ไม่ไกลดูทุกคนดูสิ นี่ นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกนักเดินทางมาพักที่นี่เยอะมาก อากาศดีมากทุกคนวิวแบบนี้มีหนึ่งเดียวที่ขอนแก่นวัดอะไรทุกคนเรายังไม่เคยไปตรงนี้นะตรงเนี้ยน่าไปวัดกลางแน่เลยใช่ปะไม่รู้ทุกคนมาหาคำตอบเอาเองถนนหน้าเมืองเดี๋ยวเราจะไปแล้วไม่ทันเดี๋ยวตกรถไฟจะไป แซบอาหารใต้ตรงนั้นถนนหน้าเมืองก็จะมีความแซบอาหารใต้อยู่เดี๋ยวอวดห้องก่อน ใครจะไปภูเวียงใครจะไปลำน้ำพองอำเภอลำเอ่อลำเภอน้ำพองก็มาพักที่นี่นะฮะไปบ้านผงบ้านไผ่อำเภอพลเนาะเราชอบอำเภอพลชื่อสั้นๆก็บอกเป็นเมืองใหญ่เหมือนกันนะอำเภอพลนี่ อุปกรณ์ครบครันอวดช่องนี้อีกรอบหนึ่งมินิบาร์ก็ครบตู้ก็ใหญ่สุขภัณฑ์ไม่ต้องพูดถึงฮะ แอร์พร้อมทุกคนนะครับทุกคนราวตากผ้าก็มีให้น่ารักมากใส่ใจในรายละเอียดระเบียงใหญ่มากเซ็กซี่มากระเบียงทุกคนดูสิ ไป ยังไม่ทันเป็นคลิปสั้นๆเนาะถ้าเกิดบอกไปอีกฝั่งหนึ่งก็สามารถเห็นวัดเอ่อหนองหนองแวงพระอารามหลวงที่มีพระมหาธาตุนะครับแก่นนครแล้วก็บึงแก่นนครก็อยู่ตรงนั้นเรียกว่าในเมืองเนี่ยมีสวนสาธารณะนะครับไม่ไกลนะครับแล้วก็ใครจะไปมอขงมอขออีกประมาณ เจ็ด แปด เก้า กิโลก็มอดินแดงก็มีรถสองถงสองแถวขับรถมายิ่งสะดวกทุกคนดูสิ มีความเป็นนครใหญ่ นะครับแต่มีความเป็นธรรมชาติกันเอง นะครับชอบที่นี่มากประทับใจมากอย่างที่บอกย้ำอีกทีหนึ่งมาเจอโรงแรม One of the Best มาเจอคำว่าตลาดต้นตาลที่เราชอบ ร้านเยอะแยะแต่บางคนบอกว่าทำไมไม่ไปถ่ายทำคลิปเอาก็ติดต่อไปบางทีติดต่อยากเราก็ไม่มีโอกาสหรอกครับเราก็ต้องเอาร้านที่สะดวกที่ยินดีต้อนรับชาวโลกอยู่พร้อมครบครันถูกป่ะอ่าอย่างร้านไหนที่เราติดต่อไปแล้วแบบจะต้องปรึกษากันระบบครอบครัวโคตร เจ็ดชั่วโคตรกว่าจะคำตอบติดต่อยากอย่างเงี้ยเราก็คงไม่ได้ไปแน่นอนการจะบอกต่อสิ่งดีๆบางทีมันต้องฟ้าดินด้วยอย่างเนี้ยเราไปร้านไหนมาบ้างนะหนุ่มเหนือใช่ไหมก็ได้เจอแกงเหนืออร่อยข้าวซอยแกงใต้ร้านมิวเดี๋ยวต้องไปเพราะว่าสะดวกสบายใกล้กับโรงแรมพรสามด้วยทุกคนอะไรดีเราก็ไปฮะนะครับขึ้นอยู่กับการเขาเรียกว่าประสานงานฟ้าดินร้านเยอะเราไม่มีเวลาไปทุกร้านแน่นอนทุกคนฉะนั้นนี่คือใช้เวลาคุ้มค่าเต็มที่สุดๆแล้วลบ memory บางทีแบตหมดเครื่องเต็มสารพัดเลยแล้วก็บางร้านไปมาแต่ไม่อร่อยก็มีนะเราก็จะไม่เอาลง เอออย่างประสบการณ์ที่ไม่น่ารักถ้าเจอเราก็จะลบคลิปออกได้เหมือนกันอย่างเช่นไปเจอเอ่อโรงแรมที่นครสวรรค์ไม่ยอมคืนค่ามัดจำกุญแจ หนึ่งพัน บาทมาเป็นเวลาสองเดือนทวงแล้วทวงอีกก็ไม่ยอมโอนบอกก็จะโอนอะไรประมาณนี้อันเนี้ยเรายังไม่ลบคลิปออกรออีกสักพักหนึ่งให้มันทำหน้าที่ไปก่อนแล้วอะไรที่ดีเท่านั้นช่องนี้เราจะคงเอาไว้รักษาเอาไว้ทุกคนจ้า บอกต่อสิ่งดีๆเท่านั้นนะครับเหตุการณ์ที่ไม่ดีเราก็ลืมมันไป ที่ดีๆเราก็ย้ำบอกต่อไปเรื่อยๆนะครับนี่ทุกคนดูห้องนอนสิไปเดี๋ยวเราไปแซบแกงใต้กันต้องเช็คเอาท์จะต้องคิดถึงที่นี่แน่นอนทุกคน นี่คือพรสามทุกคนอยู่ถนนเหล่านาดีเข้าทางถนนหน้าเมืองก็ได้นะครับเข้าได้สองทางโอเคเนาะไปเดี๋ยวไม่ทันอ๋ออย่าลืมอันนี้อีกช่องหนึ่งมาที่นี่เนี่ยไม่อดแน่นอนฮะ เนี่ยพร้อม นะฮะอาหารเมนูเมนูแต่ว่ากาแฟเช้ามีฟรีให้บริการเลิศมาก เนี่ยขนมปังหกโมงถึงสิบเอ็ดโมงเลยนะ อ่าพักสามตรงสามตา Wi-Fi เร็วพุดปาดเลยทุกคน นี่ฮะคีย์กงคีย์การ์ดเห็นไหม เห็นไหม พูดผิดซะที่ไหน one of the best จริงๆทุกคนทำเลทองมากๆพระอาทิตย์ขึ้นตรงนี้ตอนเช้าๆแล้วก็ได้เห็นวิววัดด้วยเห็นไหมครับเนี่ยตรงนี้ไปออกไปถนนหน้าเมือง นะครับถนนรื่นรมรถฟงรถไฟศาลหลักเมืองเซ็นทรัลไปได้หมดแต่ที่ใกล้ๆตรงนี้สี่ร้อยห้าสิบเมตรก็คือร้านแกงใต้น้องมิวไปจากนครศรีด้วยนะอ่าแต่นี่คือขอนแก่นจ้ะทุกคน
ทุกคนได้รับหลับรวยกันเด้อพี่น้อง